สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
น้ำค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นเสื้อยืดผู้ชายแขนสามส่วนนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ เกรด A นะคะ สี่สิบห้ากิโลราคา เก้าพันห้าร้อย บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นจ้า มาดูกันน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเสื้อยืดแขนสามส่วนนะคะลูกค้าจะเอาง่ายๆประมาณศอกนะคะลูกค้าจะเลยศอกลงมา
ค่ะ ประมาณนานประมาณสอง
เลยศอกลงมานิดนึงก็มีนะคะลูกค้าจากคาคะมานะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะพี่เปิดมาก็เป็นของดิสนีย์ของมิกกี้เมา
อ่า
ส์ดิสนีย์ดิสนีย์มาเลยนะคะอุ้ยนี่เป็นมือหนึ่งไหม
โอ้มือหนึ่ง
มือหนึ่งเนาะป้ายเดียวกันเลยเนาะ
มือหนึ่งป้ายห้อยมาเลย
สวยๆเลยลูกค้าค่ะตัวนี้ไซส์ L นะคะตัวนี้ไซส์ L นะคะเป็นสีเรียบๆนะจ๊ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามีทั้งแบบว่าเป็นแขนคนละสีนะ
จ้ะ
แล้วก็เป็นแบบว่าสีเดียวกันทั้งตัวนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะแต่เน้นเป็นที่สามส่วนค่ะลูกค้าจ๋า
ถูกต้องค่ะ
เอาจริงๆนะเป็นแฟชั่นที่คุณผู้ชายใส่ทั่วไปเลย
ถูกต้อง
คือบางท่านไม่ถนัดใส่แขนยาวนะคะลูกค้าจ๋าก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะคะแนะนำค่ะเจ็ดอ่าตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย บาท
ถูกต้องเก้าพันห้าร้อยค่ะ
ต้นทุนสี่สิบเจ็ดบาทนะคะลูกค้าจ๋าประมาณสี่สิบเจ็ดบาทต่อตัวเท่านั้นนะคะ
อ่า อ่าตัวนี้เป็นของ เอ็น บี เอ มาเลยค่ะน้ำค่ะ
อ๋อเอ็น บี เอ เราก็มา
เนื้อนุ่มมากเนื้อนุ่มมากแล้วจะใส่สบายเลยเนื้อผ้านะคะอันนี้แชมเปี้ยน
โอ้โห
ต่อเลยแชมเปี้ยนต้นทุนสี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นลูกค้าขาสวยๆยั่วๆเลยนะคะ
เรื่องไซส์คะมานะคะลูกค้าจะมีตั้งแต่ไซส์
จ้ะ
S ไซส์ M ไซส์ L นะคะคะมาเลยค่ะในนี้โอ้ไนกี้ค่ะพี่ก้อยจ๋า
ป๊าบแบรนด์รัวๆ
ไนกี้นางก็มาเป็นแขนคอคนละสีด้วย
อ่าแขนคนละสีทั้งคอทั้งแขนคนละสีไปหมด
คอทั้งแขนทั้งตัวคนละสีเลย
ทั้งสกรีนก็ไปหมดเลยคนละสีไปเลยนะคะ
ทั้งคนละสี ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามีติดมานะคะคะมาแฟชั่นคะมานะคะลูกค้าจ๋าเราเน้นอย่างเดียวเลยนะคะเป็นแขนประมาณสามส่วนนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องจ้ะอาจจะยาวไปก่อนหน่อยกว่าศอกหน่อยนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะ
อ่า เป็นคอโปโลเราก็มาจะเป็นสีพื้นแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะเราก็มาเหมือนกันสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าใครขายงานผู้ชายอยู่แล้วไปค้าไปเสริมไปเพิ่มไปเติม่นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้แนะนำแนะนำนะคะ
จ้ะ อาถูกต้อง อ่าฮิตตลอดกาลนะเห็นคนใส่ตลอดนะลูกค้าค่ะทั้งปีเลยมีใส่ทั้งปีใส่ตลอดลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้นะ
จริง ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจะเอาจริงๆใครอยากแต่งแบบว่าเท่ๆหน่อยก็เป็นแขนคนละสีก็ได้นะ
จ้ะ อ่าใช
หรือใครอยากดูแบบเอ๊ะมีภูมิฐานหน่อยลูกค้าค่ะก็ใส่เป็นสีเดียวกันไปเลยแบบนี้ก็สวยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะหมวดนี้เก้าพันห้าร้อย
่ ภูมิฐานนิดนึง ถูกต้อง ได้หมด
บาท
อ่า
ซื้อเยอะลดเยอะด้วยนะคะลูกค้าจ๋าซื้อครบ
ถูกต้อง
สองหมื่น แล้วมีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะสมาชิกเราก็จะมีโปรโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกในแต่ละเดือนนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะคะ ก็มีมาเรื่อยๆนะคะลูกค้าจ๋ายิ่งเดือนนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบหกค่ะนะค่ะ
ยี่สิบหกยี่สิบหกแล้วนะคะลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่วันก็จะหมดโปรโมชั่นแล้วอีกห้าวันนะคะลูกค้าจ๋าจะหมดโปรโมชั่นแล้วสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นนะลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยขายตัวไหนเล่นตัวไหนอยู่อย่าลืมซื้อเก็บไว้นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละเดือนเราปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ
อ่าอีกไม่กี่วัน ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ แล้วแต่เดือนอาจจะเป็นราคาพิเศษบ้าง หนึ่งแถมหนึ่งบ้าง สองแถมหนึ่งบ้าง ลูกค้าค่ะ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ
อ่ะฟิล่ามาอีกแล้วค่ะพี่กล้วยค่ะ
ว้า
ฟิล่ามาอีกแล้วนะคะมีทั้งเมื่อกี้เจอทั้งไนกี้เนาะแชมเปี้ยนนะ
ว ค่ะ จะ
ฟิล่าค่ะลูกค้าจ๋าโคลัมเบียเราก็มานะคะโอ้ดิสนีย์ก็มา
ใช่ค่ะ ดิสนีย์ค่ะอ่า เอาดอค่ะน้ำค่ะ
อ่า
เอาดอก็มีมาอุ้ยผ้านุ่มลื่นมาก
จริงๆพี่พี่กล้วยตัวนี้ก็ใส่ผ้าสบายมากอะ
ผ้าใส่สบายอะ เนาะ ผ้าแบบใส่สบายมากลูกค้าค่ะ
และดูขาวค่ะดูขาวป๊าดขาวขาว
ข้าวจัว ข้าวจัวไหมคะน้ำคะ
ขาวจริงๆพี่กล้วยขาวเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะนะ
แนะนำแนะนำค่ะหมวดนี้นะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทต้นทุน สี่สิบเจ็ด บาท ลูกค้าจะไปขายนะคะลูกค้าจ๋าตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้
ได้ค่ะ
ตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้
ได้เหมือนกัน
บางตัวบางรุ่นเป็นแบรนด์อาจจะสามารถอัพทำราคาได้นะคะ
ใช่ แล้วจ้า วันนี้จากโตเกียวเลย
โอ้โห
โตเกียว Japan โตเกียวโอ้อะไรเนาะนี่ <laughs> โตเกียว Japan มาเลยนะคะลูกค้าค่ะอาใส่สวยนี่อาจจะไซส์อะไรเอ่ย
ไซส์อะไรจ๊ะ
M ไหม M ผู้ชายไหมคะ
M ประมาณ M
อ่า ประมาณ M แต่ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ
ใช่ค่ะผู้หญิงก็ใส่ได้
ใส่น่ารักดีออกลูกค้าค่ะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใส่ได้นะคะ
ปลายห้อยมาเลยรู้สึกว่าปลายห้อยทำไมเยอะจัง
อุ้ยตัวนี้ ตัวเนี้ยที่อยู่ในการ์ตูนน่ะใช่ไหมน้ำค่ะ
อุ้ยสองสองตัวนี้อุ้ยสามตัวนี้สวยเนาะ
ใช่ไหม อ่ะสวยเลย
เป็นแขนคนละสีหมดเลยค่ะพี่กล้วย
ลูนี่ ลูนี่ตูน
ใช่ไหมลูนี่ตูนเนาะ
ลูนี่ตูนนะคะ
น่ารักน่ารักนะคะ
แขนคนละสีด้วยเหรอน้ำอุ้ยสวยเลย
แขนคนละสีหมดเลยสามตัวนี้ที่เรียงกัน
อ่ะสี่ตัวสี่ตัวได้ไหม
อ่ะสี่ตัวไปเลย
อ่านี่เลยนะคะ
ไม่เห็นไม่เห็นค่ะ
เอา
ไม่เห็น
เอา
ขยับมา
ไกลไป
เอาเอาตากล้องข่อยคือบ่เห็นยัง อ่าเห็นหรือยังคะตากล้องอ่าชัดเลยค่ะตากล้องก็ชัดเลยตอนเนี้ยตากล้องชัดเลยชัดมากนะคะ
เห็นแล้วค่ะ แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลใครรับกระสอบนี้ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทหรือใครอยากลุ้นนะคะอยากเปิดใหม่อยากเปิดเองก็รับเป็นกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่สินค้ามีไม่เยอะนะใครที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่จ้ะ ถูกต้องค่ะ อ่า เหลือน้อยมากแล้วเหลือน้อยมากแล้วอุ้ยไนกี้อันนี้ก็แขนโคนละสีน้ำค่ะไนกี้ไม่พอแขนโคนละสีไปอีกใช่แล้วสีสวยเลยสีสวยเลยไนกี้ลูกค้าค่ะตัวนี้หล่อมากอ่ะ
โอ้ไนกี้มาอีกแล้ว สวยด้วยนะ แดงดำไหม
ใช่ค่ะ
แดงดำ
สวยมากน้ำค่ะหล่อมากเลยอ่ะ
วิลายทหารนี้ก็สวย
อ่า
นะคะค่ะสวยๆแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าใครชอบงานเสื้อแขนสามส่วนนะคะต้องหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นของเรา
สวยๆเลิศๆใช่แล้ว
ตัวนี้นะคะเป็นงานเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะมีเจอ
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ถูกต้องค่ะ สวยๆแบบนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะให้เร็วให้ไวเลยมีน้อยแล้วเหลือน้อยแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูของจริงนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ
ค่ะ
เราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะลูกค้าจ๋าเปิดกันทุกวันเลย มีวันหยุดนะคะ สงกรานต์นี้เราหยุดแค่สามวันเท่านั้น คือวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ หยุดแค่สามวันเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ แค่นั้นเลย
นอกนั้นใครจะมามาได้ตลอด
ค่ะ
ยกเว้นสามวันนี้
อ่าสิบสามสิบสี่สิบห้าแค่นั้นเลยนะคะลูกค้าอุ้ยของของพี่เป็นป๊อปอายด้วยค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะของของน้ำเป็นไอ้นี่ Uniqlo
อุ้ย Uniqlo เหมือนกัน
เป็น Uniqlo มิกกี้เมาส์
อุ้ยของเราเป็นป๊อปอายมีข้อป๊อปอายมาเลยนะคะอุ้ยสวยๆนะนี่
อ่ะคู่กันได้เลย วิน่ารักเนาะ
ไม่ดูสวยๆน้องน้ำเนาะ
เนาะสวยๆ แล้วก็ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่อย่างที่แจ้งเนาะก็มีเปอร์เซ็นต์เสียหาย
ค่ะ
ห้าถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ถูกต้องค่ะลูกค้าค่ะว่าไปทำราคาได้หลากหลายเลย
ใช่ค่ะ
ต้นทุน สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะร้อย up ได้ไหมนะ
อ่ะได้
ขั้นต่ำเลยอ่ะร้อยเนาะร้อย up
ใช่ค่ะร้อย up นะร้อย up บวก
ร้อย up เลยบวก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 ไปอีกลูกค้าค่ะแล้วแต่แบบแล้วแต่แบบด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นต้องศึกษาตลาดก่อนนะคะ
แชมเปี้ยนค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะอันนี้ขายได้หลายกลุ่มนะลูกค้าจ๋าบางท่านอาจจะไปขายแนววัยรุ่นเมกาก็ได้นะ
ใช่จ้ะ อ่าได้เหมือนกัน
ใครที่เปิดร้านแบบหรือตามร้านที่ขายแบบพวกงาน street street อะลูกค้าจ๋าพวกสเก็ตบอร์ดพวกอะไรพวกเนี้ยลูกค้าจ๋าเอาเสื้อเอาอะไรติดไปด้วยอย่างงี้นะคะสวยๆเลยนะคะอุ้ยดูพี่
ได้เลย ถูกต้อง ตัวนี้สวยมากเลยน้ำ
การ์ตูนตัวเบลเลอร์เทอร์เลย
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรนะ เป็ด
เป็ด
duck อะ เขาเรียกอะไรนะโดนัลด์ดักเหรอคะไม่ใช่ใช่ไหม
น้ำก็ไม่น่าถามว่าตัวอะไรก็เป็ดไงคะน้
เป็ด อ่ะเป็ดก็เป็ดนะเป็ดก็เป็ดนะ
ำโอ้ย
อ่ะผ่านไปลูกค้าจะไปตัวอื่นไปตัวอื่นนะคะ
อ่าผ่านผ่านไป
หมวดนี้ค่ะลูกค้าจาก
ค่ะ
เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะอุ้ยอันนี้อะไร
อะไรจ๊ะ
Skate Music อะไร Boy Skate Music Standard โอ้
โอ้
โอ้โหเก่งซะด้วยเก่งซะด้วยไม่รู้ถูกหรือเปล่าด้วยนะคะลูกค้าค่ะอ่าแต่สำเนียงไม่ได้
เก่งซะด้วย แต่ว่าอ่านเก่งเน้นเน้นอ่านเก่งอย่างเดียว
สำเนียงไม่ได้มากลูกค้าค่ะอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเสื้อวงเสื้อทัวร์หรือเสื้ออะไรหรือเปล่านะคะลูกค้าค่ะให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวลูกค้าไปดูละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะแนะนำแนะนำค่ะลูกค้าจะขออนุญาตโกยนิดนึงนะคะ
จ้ะ เนาะเยอะมากลูกค้าอยากให้ลูกค้าดูเยอะๆอ่ะ
ค่อนข้างเยอะเลยนะ
อันนี้อะไร
อะไรจ๊ะ
อุ้ยแต่ลายสวยจ้าค่ะแขนคนละสีอีกแล้วนะคะสวยๆเลยนะคะ
แขนคนอุ้ย Converse จ้า
ว้า ว ป้าเอาจ้าแขนคนละข้างคนละสีคนละคอคนละ
Converse เราก็มา โอ้โห ตัวสีหนึ่งคอสีหนึ่ง
อ่าก็มามามาเลยจ้า
แขนสองข้างคนละสีอีกโอ้โห
อ่ามาเลยสกรีนอีกสีหนึ่งนะคะบอกเลยนะคะ
สกรีนสีหนึ่ง เหมาะสำหรับสายเฟี้ยวนะจริงๆอุ้ยเฟี้ยวมาก
โอ้โคตรเฟี้ยว เฟี้ยวเฟี้ยวมากเลยเฟี้ยวมมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋
ลูกค้าขา
แนะนำแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะใครชอบนะลูกค้าจ๋าใครชอบกระสอบนี้เจอตัวไหนถูกใจรับกระสอบนี้ได้เลยนะคะเราส่งให้ถึงที่
ค่ะ
หรือใครจะเข้ามารับเองก็มาได้เลยแต่ถ้าจะส่งนะคะลูกค้าจ๋าค่าขนส่งไม่แพงด้วยประมาณ
จ้ะ
แปดสิบถึงสามร้อย บาทเท่านั้นส่งกันทุกพื้นที่ค่ะลูกค้าจ๋าเหนือใต้ออกตกนะขออนุญาตเปลี่ยนตากล้องได้ไหมคะส่งกันทุกพื้นที่ค่ะลูกค้าจ๋าเหนือใต้ออกตกส่งได้หมดเลย
เปลี่ยนได้ไหม
<laughs> อาจจะมีบางพื้นที่ต้องนัดรับบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่ะกล้องได้ยินค่ะกล้องได้ยินอ่ะแชมเปี้ยนค่ะ
ก็ได้ยิน
กล้องได้ยินกล้องได้ยิน
กระซิบแล้วยังได้ยินเหรอคะคะ
เราไม่ได้ยินนะลูกค้าได้ยิน
อ่าลูกค้าได้ยินหมดเลยโป๊ะเลยนะคะ
อ่ะแชมเปี้ยน
อ่ะตากล้องบอกอันนี้ไม่ต้องกระซิบแล้วรื้อเร็วๆค่ะอยากให้ลูกค้าเห็นทุกตัวตากล้องบอก
หรืออะไร อ่ะ ป้ายห้อยค่ะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยเราก็มาป้ายห้อยเยอะนะพี่ก้อยป้ายห้อยหลายตัวเลยเนาะในนี้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ อุ้ยเยอะเยอะเยอะมือหนึ่งเยอะมากลูกค้าค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะสินค้าเป็นงานเกรด
ใช่ค่ะ
A นะคะแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าค่ะเปิ้ลดำมีเจอ
ถูกต้องค่ะ
นะคะสวยๆเป็นคอโปโลเราก็มานะคะดูค่ะคอโปโลแบบนี้ก็เท่เลยนะ
จ้ะ นะพี่นะ
เอาเท่เลย
ดูดีเลยอ่ะ
เอาจริงๆนะคอโปโลแบบนี้พี่กล้วยเนาะใส่กับกางเกงคอตตอนก็ได้
ค่ะของพี่ Uniqlo อ่าได้
กางเกงสแล็กก็ได้
อุ้ยดูหล่อเลย
กางเกงยีนเท่ๆสักตัวหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าได้เลย
อือหือเหมือนมีเงินในบัญชีพันล้าน
อุ้ย
เห็นแล้วหล่อเลย
ขอสองร้อย
ตอนนี้ขอสองร้อยก่อน
ตอนนี้ขอสองร้อยก่อนจะพันล้านขอสองร้อยก่อนนะ
อุ้ย
อ่ะเป็นเสื้อยืดนะคะเป็นเนื้อโปโลนะคะมาแต่เน้นนะคะลูกค้าจ๋าที่เป็นแขนสามส่วนนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่ะมีลูกค้าท่านไหนสนใจไหมเอ่ยรับเป็นกระสอบรีวิวก็ได้หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ป๊าดลูกค้าค่ะป้ายห้อยเยอะนะ
โน้หลายตัวเลยจ้ะ
ป้ายห้อยหลายตัวเลยนะคะ
อ่านี่ก็ห้อยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยๆทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นลูกค้าค่ะ ซี เอฟ ให้เร็วให้ไวกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจาก เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจ
จ้ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
สวยอ่ะ
สวย
มีแต่ตัวสวยๆอ่ะลูกค้าค่ะทั้งคอปกทั้งคอกลมนะคะลูกค้าค่ะทั้งแขนคนละสีทั้งสีพื้นทั้งสกรีนลายนะคะลูกค้าค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะนี่ขายได้หลายตลาดเลยเนาะ
เนาะ
วัยรุ่นก็จะจะเป็นแขนคนละสีนะคะลูกค้าจ๋าวัยทำงานก็อาจจะเป็นแบบโปโลเป็นสีเรียบๆนะคะลูกค้าจ๋าขายได้หมดนะคะตัวนี้นะคะ
ได้หมดเลยนะคะ อ่า ถูกต้องวันนี้ก็มือหนึ่ง
ป้ายห้อยมาอีกแล้ว
เนาะป้ายห้อยเยอะนะคะลูกค้าค่ะ
ป้ายห้อยเยอะ ป้ายห้อยเยอะเลยนะคะอ่ะแนะนำแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องสีคะมานะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่กระสอบนะคะว่าสีอะไรจะเยอะสีอะไรจะน้อยนะคะลูกค้าจ๋าใครอยากเลือกกระสอบก็สามารถเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะอุ้ย Uniqlo Popeye อีกแล้วน้ำค่ะ
Uniqlo Popeye
Uniqlo Uniqlo Popeye Uniqlo Popeye สวยๆเล
อ๋อ เป็นของ Uniqlo แต่สกรีน
ย
Popeye เหรอโอ้น่ารักน่าร
ใช่ ค่ะน่ารักัมากเลยนะคะ
ก หรือว่าจะจะเป็นแบบว่าแนวมินิมอลเนี่ยแนวน่ารักน่ารักอันนี้เป็นของแชมเปี้ยนนะ
ได้เหมือนกันนะค่ะอุ้ย
ลูกค้าจ๋าเป็นของแชมเปี้ยนนะ
แชมเปี้ยน
สกรีนแบบไม่เยอะมากอะลูกค้าหากำลังสวยนะคะอันนี้ป้ายห้อยนะคะป้ายป้ายห้อยเยอะมาก
ค่ะ น้อยเยอะเลยป้ายห้อยคือเยอะมากลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ป้ายห้อยอันนี้อีกตัวหนึ่งค่ะที่เป็นป้ายห้อย
จ้ะ อ่าอันนี้เบอร์เจ็ดค่ะนะ
<laughs> อะไรนะคะ
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดสีคุ้นๆนะสีคุ้นๆแล้วก็เบอร์เจ็ดนะคะลูกค้า
ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เป็นที่ต้องการเท่าไหร่
อ่าอ๋อ
อีกสักหน่อยในสี่ปีเจอกัน
อีกสักครู่อีกสักครู่นะคะสีคุ้นๆเอาเอาโอเคโอเคโอเคกันนะคะอันนี้อะไรทิกเกอร์ทิกเกอร์บันนี่หรือไทเกอร์ต้องอ่านว่าทิกเกอร์หรือไทเกอร์
โอ้ยเราจะไม่ยุ่งเรื่องนี้เราจะไม่ยุ่ง เราจะไม่ยุ่งเราไปเรื่องอื่น สติ๊กเกอร์ปะคะ
ทิกเกอร์ไหมคะทิกเกอร์ทิกเกอร์บันนี่นะคะ
อุ้ยป้ายเยอะมากลูกค้าค่ะเป็นงานแบบว่าป้ายมือหนึ่งนะคะค่อนข้างเยอะเลยนะใครสนใจ
ใช
ซี เอฟได้เลยนะคะ
่ อันนี้ก็แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนนะคะลูกค้าค่ะแชมเปี้ยนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอุ้ยสวยจังเลย
ใช่ค่ะ
มีแต่ตัวสวยๆนะคะอ่ะน้ำค่ะลื้อๆลื้อๆให้ลูกค้าดูนิดนึงนะคะเอ้าสวยจังเลย
ค่ะ โอ้พี่ปุ้ยดูลายนี้ สวยเลย
เป็นวงอะไรหรือเปล่า
ไม่มั่นใจนะคะลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะคะ
เป็นอะไรหรือเปล่า ใช่แล้วจ้าอันนี้เบอร์เจ็ดสิบแปดเบอร์
อันนี้คือไล่เบอร์แล้ว
เริ่มไล่เบอร์
ไล่เบอร์แล้วล่าสุดนะคะ
เริ่มไล่เบอร์แล้วนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะสวยๆนะคะลูกค้าจ๋าเป็นผ้ายืดแต่ว่าผ้ายืดนี่ลูกค้าต้องไปดูทิ้งนะบางทีอาจจะเป็นผ้าห้าสิบผ้าหกสิบหรือเปล่าเป็นผ้าที่ลูกค้าเล่นหรือเปล่าลูกค้าลองไปรื้อดูอีกทีหนึ่งนะคะเรื่องแบรนด์เหมือนกันเนาะบางตัวเราอาจจะดูไม่ครบถ้วนนะคะ
อุ้ยลูก ค่ะ ใช่แล้ว อ่าถูกต้องค่ะลูกค้าค่ะต้องรื้อดูอีกทีนะจ๊ะอันนี้มิซูโน่
อ่ามิซูโน่เราก็มา
มิซูโน่ก็มาลูกค้าจ้ะ
แบรนด์กีฬามาเยอะอยู่นะนี่เนาะ
ใช่ค่ะมีเยอะเลยนะคะวันนี้ยูนิโค
อุ๊ยอันนี้เท่จัง อันนี้เป็นแฟชั่น
อุ้ยหล่อเลยนะค่ะ
สวยเนาะแฟชั่นเนาะสวยเลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้อะไรเอ่ย
อะไรจ๊ะ
ภาษาญี่ปุ่นยุ่นปีมาเลยหมดญี่ปุ่นยุ่นปีหรือภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาญี่ปุ่นเราก็มา
อ่ะนี่เลยนะคะสวยๆสวยๆสกีเบาๆนะคะหล่อๆเท่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะค่ะค่ะมานะคะลูกค้าจะคอโปโลเราก็มาค่ะลูกค้าจะคอโปโลเราก็มาแนะนำ
จ้ะ
เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะต้นทุนสี่สิบเจ็ด
ถูกต้องสี่สิบเจ็ด
บาทค่ะลูกค้าจ๋าสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ
ค่ะ
เสื้อยืดเราไม่ได้มีแค่นี้นะเรายังมีอีกหลากหลายตัวนะสำหรับงานเสื้อยืดนะคะมันจะเป็นเสื้อยืดโฆษณา
จ้ะ อู้เยอะมาก ค่ะ
เน้นลายสกรีนโฆษณาเราก็มีหรือว่าจะเป็นเสื้อยืด oversize นะคะ
อ่าเยอะมาก
oversize เรามีสองตัวด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ามีสองแบบนะคะ
หรือว่าจะมีหรือจะเอาเป็นตัวโปรโมชั่นที่เป็นโปรโมชั่นอยู่ของเดือนนี้เราก็มีสำหรับงาน
ค่ะ
oversize นะคะหรือว่าจะเป็น oversize เกรด A เลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานของตู้
อ่ามีเหมือนกัน
เอส พี เราก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าใครบอกไม่ชอบแขนสามส่วน
อ่าอีกสักตัว ชอบแบบไหนคะน้ำคะ
อยากได้เป็นแขนยาวด้วยค่ะ
มีเหมือนกั
แขนยาวเราก็มีและแขนยาวเรามีแยกอีกนะจะเป็นไซส์ปกติกับ
น ค่ะ
oversize เราก็มีนะคะลูกค้าจากใครสนใจเสื้อยืดสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่ามีแยกให้ ถูกต้องค่ะหลากหลายหลากหลายลูกค้าค่ะถ้าเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะใครที่ชอบผ้ายืดใครที่เล่นผ้ายืดนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะซื้อรวมๆกันก็ได้เนาะยี่สิบกระสอบนะคะให้ได้ราคาส่งนะคะลดทุกลูกกันไปเลยนะคะ
จ้ะ ถูกต้อง ค่ะ นะคะมีราคาส่งให้แล้วก็ซื้อครบสองหมื่นก็ได้ได้ส่วนลด
ใช่ค่ะ
หนึ่งพัน บาทก็ได้นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำแนะนำใครที่สนใจ ซี เอฟ ได้เลยสำหรับหมวดนี้นะคะ
ค่ะ
ชอบกระสอบนี้รักกระสอบนี้ชอบกระสอบใหม่เอากระสอบใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะหมวดนี้นะคะ
จ้ะ
เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะ สวยๆแล้วลดคุ้มๆเลยลูกค้าจ๋า เป็นงานสามส่วนเน้นสามส่วนนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยๆอ่ะคอปกก็สวยคอกลมก็สวยลูกค้าค่ะแขนคนละสีก็ดีนะคะลูกค้าค่ะขายได้ทุกกลุ่มจริงๆสำหรับหมวดนี้นะคะ
ใช่ ค่ะได้ทุกกลุ่ม
จ้ะ
เอาไปหนึ่งกระสอบหาหาขายให้วัยรุ่นก็ได้
ได้เหมือนกั
ก็จะเป็นแขนคนละสีเนาะวัยรุ่นก็จะชอบนะคะหรือว่าจะถ้าเป็นแขนคนละสีทรงนี้เนาะ
น จ้ะ
วัยทำงานนะคะลูกค้าจ๋าได้เหมือนกันนะคะ
ได้เลย ใช่แล้วค่ะ ประมาณนี้
ใช่ค่ะพี่ก้อยค่ะเรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆ
ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ถูกต้องค่ะน้ำค่ะอ่ะเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อยืดผู้ชายแขนสามส่วนนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะสี่สิบห้ากิโลราคา เก้าพันห้าร้อย บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ค่ะ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามมีสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ